ทางในกะอันนี้ก็หลายเนาะน้องอาตีสิให้เบิ่งโอ้ ขึ้นมา มีหน่อใหญ่ๆตัวนี้กะ ยาวแล้วมีแต่เอาไปเผา โดยกล่าวสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคน โดยกมาพบพ่อน้องอาตีอีกแล้ว มาพบพ่อน้องอาตีมื้อนี้กะน้องอาตีกะอยู่เฮือนคือเก่าเนาะโดยตอนนี้น้องอาตีก็มานั่งอยู่ทาง อ่าหลังบ้านหลังเฮือนของน้องอาตีเอง <laughs> โดย ช่วงนี้กันเนาะบรรยากาศดี <laughs> โดยโอ้โห ไก่ป่าเนาะแถวไก่กอไผ่ โดยก็มานั่งลิน <laughs> น้องหมาน้องอาตีก็นั่งอยู่นำ <laughs> โดยบรรยากาศมื้อนี้ก็แบบ ฝนก็คือฝนสิตกเนาะแต่ก็แบบมืดครึ้ม แต่ก็บ่ได้ตก ว่านี่ก็บ่ แบบ แดดกาแห้งเนาะซักผ้าอย่างนี้ก็ค่อนข้างจะแบบแห้งไว <laughs> ฝนก็เซาตกก็ดีใจหลายเนาะเพราะว่าแบบอิหยังก็เฮ็ดสบายแน่ ตอนนี้ก็ฝนเซา <laughs> น้องอาตีก็มาเปิดคลิปสีผ้าพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งหน่อไม้น้องอาตีอีกมื้อนี้ก็เนาะว่าเป็นจังใดว่าแบบ คือว่าแบบฝนเซาตก สองสามมื้อแล้วเนาะยังเกิดขึ้นมาหลายอยู่ โดยกำลังพ่นดินขึ้นมาแบบบางอันกันเนาะเดี๋ยวน้องอาตีสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่ง แบบเพิ่นกำลังเกิดขึ้นมาอีกค่ะนะ อ๋อคักเนาะ ดินก็ยังสุ่มอยู่ โดยแบบ อ่าแถวดินแถวนี้ก็ยังอันนั้นอยู่เนาะ แบบฝนเศร้าแล้วก็ยังแบบ สุ่มเย็นอยู่ โดยดินนี่ก็ถือว่านานแห้ง บรรยากาศแถวแคมหัวแคมหยังเนาะน้องอาตีก็มานั่งลิ่นแถวนี้แหละเพราะว่ามันเย็นเนาะ โดย แถวนี้จะมีแต่กอไผ่กอน้ำไม้ไล่เพิ่น <laughs> น้องอาตีก็มานั่งลิ่นอยู่เตียงเนาะเพราะว่านั่นนี่มันจะมีเตียงนั่ง โดย ตอนนี้กาน้องอาตีกับสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งหน่อไม้กันเลยเนาะโดยตอนนี้น้องอาตีปรับมาเป็นกล้องหลังเป็นที่เรียบร้อยเนาะ <laughs> ก็ไม้ไผ่ <laughs> เขียวงามเนาะ โอ้เดี๋ยวน้องอาตีสิพาพ่อแม่พี่น้องมาเลาะแถว ข้างๆหลังบ้านน้องอาตีเนาะผู้ว้า <laughs> น้องม้าเพิ่นก็นั่งเย็นบ่เนาะนั่งข้างแท้ <laughs> น้องอาตีก็มีน้องม้าเพิ่นตัวเดียวเลยเนาะ ด้วยเพราะว่าเลี้ยงไก่ป่า โตเพิ่นก็ตุ้ย ตัวเดียวเนาะ แคมนี้ก็แบบยามแรงนี่อ๋อบ่ย่างแถวนี้ มีแต่แบบ อ่า ใบไผ่หล่นลงมาเนาะแต่ว่าอันนี้จะเป็นยามหนาฝน โดยก็แบบบรรยากาศก็ประมาณนี้แหละก็บ่ค่อยหกปานใดเนาะแต่แบบถ้ายามฝนนี่โอ้ยยามอันแรงเนาะได้ปาดทุกมื้อ โดย แต่ว่าช่วงนี้เฮาก็รักษาได้แน่เนาะมันก็แบบบ่ได้ค่อยหก อันนี้ก็คือน้องตีว่าเนาะสอบปูนแบบสอบปูนหายทาน เมียนเมียนอันหายทานแล้วก็เลยแบบ อ่าตั้งไว้ในเตียงแล้วก็เอา ผ้า ผ้ายางมาปกเมียนเนาะอย่ามันแบบ มันดอกถือฝนนี่ยังกะ แต่เก่าหน่อไม้มันออกจะพ่นมาแถวนี้แต่ว่าบ่มีแล้ว <laughs> ฝนก็เริ่มเศร้าแล้วเนาะแต่กะเบิงคือมืดครึ้มมาอยู่ สิตกมาอีกบ่หรือว่าจังใดโห บรรยากาศเนาะแบบ ปกติก็ใส่กล้องสดเลยถ่ายบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง อยากมืดๆครึ้มมาอีก แต่เก่าในแถวนี้ก็อาจจะแบบ อืม แปลเนาะแนมเห็นเฮือนคู่เฮือนคนแต่ว่าส่วนมันเพิ่นมาบังอ่าเพิ่นกลนมันนี่ก็ เดือน เดือนสามเดือนสี่พุ่นแหละเนาะเดือนสามเดือนสี่พุ่นแหละเพิ่นกลนมันก็ได้ โดยย่างหลายเดือนเผื่อเพิ่นสิกลนแล้ว <laughs> ก็อยู่แบบนี้ มันก็หกส่วนมันเพิ่นเนาะหญ้ายังจะเกิดขึ้นมา โดย ถ้ามันบ่อันนั้นมันก็อาจจะแปลนอยู่ ทางเฮือนน้องอาตีกับบรรยากาศเย็นอยู่สบายอยู่เนาะมันก็แบบดีกว่าเฮาบ่มีห่มไม้ห่มหยังหั้นนะอันนี้ก็เบิ่ง อ่ามีแต่กอไม้ไผ่เพิ่นทางดินเพิ่นปลูกมันคือกันทางนี้กันเนาะเจ้าของที่ดินเพิ่น กอหน่อไม้เพิ่นสูงคักอันนี้ เราตีสิพาเบิ่งกอหน่อไม้ตัวนี้ อ๋อผู้แน่มาแต่ไกลก็เห็นเลย แบบกำลังเกิดขึ้นมาเลยเนาะซ่องซ่องขยะอยู่ <laughs> เอ้ยโห แต่ดินอยากแห้งๆแหละดินเนาะบ่ค่อยเปียกปานใด เลยผู้อันนี้ใหญ่เลย กำลังเกิดขึ้นพ่นขึ้นอันนี้ก็ ผักผักเนาะ อ่ากำลังเกิดขึ้นลายดีเนาะ โดย กำลังขึ้นมาแบบเดียวก็สูงอีกสองสามมื้อนี่ยาวบ่เลยน้องอาตีว่ะ <laughs> เออเนาะได้ยินว่าผู้วงเพิ่นว่าสิมาเอามาแกงก็บ่ได้มาจักเถื่อ เพิ่นว่าสิแหวมาเอาว่ะ อาจจะเพิ่นบ่ค่อยมามันก็ค่ำเนาะเมื่อทางเมื่อ โดยโอ้อันนี้ก็อันใหญ่ๆกำลังพ่นขึ้น อันนี้ก็คือกัน มาตีแต่เอาขี้ดินปกเมียน โดย อ๋อหน่อไม้ก็งาม ก็มันอยู่โพนถ้าอยู่ลูกนี่แห้งร้ายกว่านี้เนาะตีวะ อันนี้ก็อันใหญ่ๆเลยกำลังขึ้น หลายคักเนาะ <laughs> น้องอาตีก็พามาเบิ่งหน่อไม้เฮือนน้องอาตี อยู่เฮือนกะ ถ่ายบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเนาะ โดยฝนบัวตกกับประมาณนี้แหละ ตัวนี้กะ กำลังขึ้นมาจากดินเลยลามไปทั่วทิศเลยเนาะ อืม โหเนาะ แนมไป สีขยะเลยขึ้นมาจากดิน กำลังน้อยๆน้อยๆ โดย ก็นั่นกามีหลายอยู่เนาะ ก็นี่มันอยากจะอยู่โพ้นหน่อยหนึ่งมันก็เลยแบบออกมาแล้วมันบ่หน่อบ่อยากใหญ่ปานใด แคมหัวเลยเนาะแคมมัน ขางหัว ก็นี่ ทางนี้ก็จะเป็นของอันน้ำใหม่จะคล้องขี่เพิ่นได้นี่ โอ้ อันนี้ก็หน่อบักใหญ่ <laughs> เกิด ของเพิ่น ไม้ก็มีแต่ลำใหญ่ๆเนาะไม้ไผ่เพิ่น เพิ่นจงเมียน เพิ่นเมียนขายหรือว่าเมียนหยังเนาะตีกับบ่ฮู้ หน้าบ้านเนาะตี กระแป้นเนาะว่าปัดทำความสะอาดตื่นมาแล้วก็ มาเนาะตีก็นำมาอยู่ อันนี้ก็ กำลังขึ้นเลยโอ้แถวนี้อาจจะหน่อขาวๆหน่อยเพราะว่ามันมีเนื้อปกเนาะ โอ้อันใหญ่ๆเลย กำลังขึ้น <laughs> โดย อ่าคักอะไร นี่ เนาะเนาะตีใช้เบิง จะเป็นใบนี่ใบหน่อไม้เลยถ้าขุดลงหลุมนี่ขาวขาวเนาะหน่อไม้นี่ ตัวนี้ก็กำลังเกิด <laughs> อยู่ในในเลย แบบเป็นดินสุ่มนี่นี่เนาะก็ก็ต่ำนะ ดินมันก็จะดินดินมีมีน้ำหลาย อันนี้ก็ขึ้นมา หน่อไม้เนาะ ทางในก็ อันนี้ก็หลายเนาะเนาะที่ใช้เบิ่งโอ้ ขึ้นมา มีหน่อใหญ่ๆตัวนี้ก็ ยาวแล้วมีแต่เอาไปเผาแซ่บเนาะ แกงหรือว่าอีหยังมันก็กินบ่แซ่บมันยาวหลาย โดย อันนี้อันบักใหญ่เลย ทางนอกหัวผมก็มี ยาวไปเลยอันนี้ โอ้ตัวนี้ก็ มีแต่สิเป็นอันนั้นเบิดเลยเป็นไม้ไว้แล้วเนาะ <laughs> กินบ่ทัน โอ้อันนี้ก็เกิดขึ้นมาว่า <laughs> เพิ่นหมุนหลังสังกะสีขึ้นมาเนาะเพราะว่าอันนี้จะปลายปลายสังกะสี หน่อใหญ่ๆเลย อันนี้ก็บาง อันนี้ไปเผามีแซ่บเนาะนอตีว่ะ เผาอันนั้นเห็ดสุปเห็ดหยังหั่นนะ อันนี้ก็ลำใหญ่ๆ <laughs> คักคัก อ๋อคักอะไร ทางนอกปูกาสิเป็นไม้เลยมันยาวไปแล้วเนาะ เลย แถวนี้ก็จะมีคือกัน มองได้ดินสุ่มนี่แห้งออกเนาะมักออกหน่อไม้กะ บรรยากาศช่วงนี้ก็แบบแดดๆอยู่ <laughs> ยังแดดอยู่หน่อยหนึ่งเพราะว่ามันยังเว้นอยู่เนาะ ก็นี่บ่เกิดเลยมีแต่หาลำ <laughs> โดนตีใครโดนตีเอาเมียนมันไกลเฮือนเนาะ หาลำเมียนเห็ดโฮมเพราะว่าเฮามานั่งอยู่นี่ก็มีโฮมไม้เย็น บรรยากาศที่น้องตีก็ประมาณนี้เลยเนาะ กอไม้เพิ่นก็มีตัวนี้ละแห้งกอใหญ่เนาะ นี่จะเป็นหน่อไม้อันไผ่บ้านเพิ่นเอิ้นไผ่บ้านน้ำหั่นนะ ใหญ่เติบได้ของเพิ่นนี่ โอ้ อ๋อมีหน่อไม้อันใหญ่ๆเนาะ <laughs> น้องตีซุ่มกล้องให้เบิ่งโอ้ อ่าหน่อไม้ลำใหญ่ๆจักเพิ่นไปเฮ็ดกินจังไดเนาะ โดยใหญ่แห้งเลยมีแบบเป็นไม้อันนั้นเพิ่นเฮ็ดอีหยังนะ กอใหญ่เนาะ แต่เก่าหน่อไม้อึดเห็นหน่อไม้อันนี้ก็เอามาแกงแต่ช่วงนี้ <laughs> หน่อไม้พอได้กินเนาะแบบเพิ่นก็มีแต่จงเมียนให้มันเป็นกอใหญ่ขึ้นมา หัวน้อยดีอยู่นี่ บรรยากาศข้างนอกหัวกะ แดดเนาะ เบิ่งก็มืดฝนมาคือฝนสิตกอยู่แต่ว่ามื้อนี้ก็ค่ายแน่ ยังบ่เห็นฝนเลย แถวนี้ก็จะมีใบไผ่แน่เพราะมันอยู่เทิง แต่ก็ไม้ไผ่ แคมหัวน้องตีกะแดด ข้างนอกกะเตาถ่านเนาะจูดกะยังขวัดบ่เบิดอยู่ หากะขวัดเถื่อเดียว กะยังอีกขวัดอีกประมาณสองเถื่อพุ่นละจังสุด บรรยากาศเนาะแดดกาแฮง ทางหลังเฮือน <laughs> มีแต่กอไผ่ ถ้าฝนตกนี่โอ้ย น้อยตีบ่ได้มาถ่ายคลิปแบบนี้ถ่ายบ่ได้เนาะฝนตกกะ <laughs> อยากโทรศัพท์เปียกโทรศัพท์เพ <laughs> หักษา ฝนเซาแบบนี้แหละได้ถ่าย หัวกับปวกกินบ่เนาะ ปวกกินอยู่หน่อยหนึ่ง มันเป็นไม้ไผ่ เฮ็ดเฮ็ดตั้งแต่อันน่ะ ได้ดินแรกๆเนาะหัวนี่กะ ประมาณช่วงนั้นแหละเนาะตีจำได้เนาะเฮ็ดกับอ้ายพามีเพิ่นสองคน อ่า พากันเฮ็ดฝนตกเนาะช่วงนั้นก็ได้ <laughs> อ่าเอาไปหาเอาเครือยะนางมามัดเนาะแล้วก็เลยมีเหล็กตะปูตอกนำ แล้วก็แบบ อยากมันบ่พอหั้นนะ แล้วก็เลยเอาเครือยะนางมามัด โดนเติบแล้วมันก็แบบ อยากดอกอยากอันนั้นเบิดแล้วเนาะเพราะว่าหัวก็ เฮาบ่ได้เอาลักแก่นลักหยัง เฮามีไม้สังไพรก็เลยแบบเอาไม้สังไพรมาเฮ็ดหัว โดยตอนนี้ก็ออกมานอกแล้วเนาะ ออกมานอกก็เจอพื้นนอลตีเลย พากันอันนากองเมียนของเดียวกันกับไม้พามีเพิ่น <laughs> แต่เก่ามันอยู่นอกทางผลเนาะก็เลยเอาเอาเขามาในหน่อยนึง อยู่ตรงนี้แหละ แต่มันมันหกมันมันไก่ทางเนาะเพิ่นก็เที่ยวอยู่รถไทยหยังเพิ่น ทานกับโบใหม่ขวดขวดว่านี่ โบใหม่ก็เลย ปล่อย ปล่อยแบบนี้เลยเนาะเห็นน้องอาตีสิพาไปเบิ่ง ถ้าบ่ปล่อยแบบนี้กะบ่ใหม่แบบเฮามันมันโดน แบบเฮาเจาะเพิ่นเอิ้นว่า ปล่อยหัวทานเนาะ <laughs> โดยปล่อยหัวทานแบบให้มันใหม่ใหม่แล้วเขาก็จะเอาขี้เลื่อยทมบัดนี้ อ้าแหมไผ่แห้งอะไร อึบเอาตี <laughs> ยับมาใกล้ๆก่อน โดย อ่า เจาะหัวมันเนาะแบบว่าเฮาปล่อยหัวเพิ่นเอิ้นปล่อยหัวทาน ถ้าบ่เฮ็ดแบบนี้ก็โอ้ยเผื่อสิใหม่ หากขวดวานนี่เถื่อเดียวเนาะขวดครึ่งหนึง นี่ก็ยังขวดบ่ได้อยู่ อ่าพังเบิ่งตอนสวยๆพุ่นแหล้วเนาะจักสิได้ได้บ่ดอกขวด เพราะเอาถ่ายไผมันมอน ถ้าไผแห้งก็ขวดแบบโอ้ ขวดยากเนาะเพราะว่าน้ำมันก็บ่ค่อยมี เฮาอันต้องจงให้มันเป็นควันสีนี่มันจังใหม่ สีสิ้นกับการจุดถ่านเนาะเนาะตีกะ อย่างอื่นนี่ก็บ่ค่อยฮู้ <laughs> ฮู้แต่จุดถ่านนี่แหละ ว้ายบรรยากาศช่วงนี้ก็ดีแฮงเนาะมีแดดมีหยังใครเนี่ย ทางนี้ก็จะเป็นป่าดงโอ้โห บรรยากาศแบบป่าแบบนี้โอ้เนาะตีอยู่จนสิ้นแล้ว <laughs> อันนี้จะเป็นกกอนาพักพักขี้เล็กเนาะเพิ่นเอิ้นทางว่าบ่ได้กินได้ จักอนากกพักขี้เล็กใหญ่เพิ่นเอิ้นเนาะ โดย ทางพี่ก็จะเป็นแบบในป่าเนาะเคยเข้าไปตัดเครืออิหยังอยู่ ก็บ่ได้เคยยังบ่สิ้นบันไดเฮาก็ยังบ่ได้อยู่ด้นเนาะนอตีก็อยู่ อ่าจักจักปีแหละยัง <laughs> จำบ่ค่อยได้แล้ว ตอนแดดตอนแดดกระจงถ่านเลย จงตอนนี้เลยเนาะปล่อยตอนนี้เลยให้มันไหมไว้จังได้ขวัด เนาะมาน้องอาตีก็ไปหลินอยู่ทาง เป็นหอมหนทางออกไปนอกกูเล่นอีกอะ โดยบรรยากาศมันนี่ แดดฮ้อนถ้าขวัดฐานตอนนี้ช่วงสิบไหวน้องอาตีวะ <laughs> โดยตอนนี้น้องอาตีอยู่ห่มเนาะผู้แดดแสงแดด แดดกา มันนี้ก็มาถ่ายหน่อไม้ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศเพื่อน้องอาตีหน่อไม้ก็ออกลายเนาะโดย ก็สิจบคลิปไปก่อนเนาะน้องอาตีก็ได้ โดยก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนที่รับชมคลิปน้องอาตี ตั้งแต่ต้นจนจบที่บ่ขามโฆษณาโดยจากคลิปนี้น้องอาตีก็ขอตัวไปแล้วเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี